ฮัลโหล สวัสดีนะคะทุกคน วันนี้ก็ได้กลับมาเจอกันกับช่องของตั๊กกันอีกแล้วนะคะ อย่างที่เห็นจากตัวหัวข้อข้างล่างนะคะ ตั๊กได้ ซื้อของมานะคะ ก็จะมาทำ haul ให้ทุกคนได้ดูกันนะคะ แต่อยากจะบอกว่า disclaimer นะคะ เอ่อ ไม่ได้มาโอ้อวดอะไรนะคะ อันนี้ส่วนมากที่จะโชว์ในวันนี้นะคะ เป็นของที่เอ่อออกมาใหม่ หรือว่ามีเฉดสีออกมาใหม่ หรือว่าเป็นคอนเซปต์ใหม่อะไรประมาณนี้เนาะ ส่วนมากเราซื้อจากออนไลน์นะคะ แล้วก็แบบว่ามันมาส่งที่บ้านอะไรอย่างงี้นะ มีเยอะอยู่พอสมควรนะคะ ตั๊กจะไม่พูดมากละ ก็มาเริ่มกันเลยนะคะ ก่อนแรกเลยนะคะ ผมอะไรของตั๊กเนี่ย ก่อนแรกเลยนะคะ ตั๊กมีฟองน้ำที่ได้หยิบมาหลายอันมากเลยนะคะ เพื่อจะมาทำรีวิวให้ทุกคนได้ดูกัน โอ๊ยผมฉัน ก็จะมาทำรีวิวให้ทุกคนได้ดูกันนะคะ ก็อย่าลืมติดตามชมแล้วก็กด subscribe นะคะ โอเค มา ฟองน้ำนะคะ ตั๊กซื้อมาอยู่ สี่ อัน อาจจะมากกว่า สี่ อันนะคะ เพราะว่านี้เป็นเป็นเซต ก็ก่อนแรกเลยนะคะ อันนี้ซื้อมาจาก Primark นะคะ อันนี้คือ พี เอส Pro Non-Latex Double Round Blender นะคะ อันนี้ราคาอยู่เท่าไหร่ สอง ปอนด์นะคะ ก็ประมาณ แปดสิบ กว่าบาทนะคะ ตั๊กเคยใช้ ตัว sponge ของ Primark มาก่อนนะคะ หลายแบบเลย แล้วเห็นเจ้าตัวนี้มัน เอ่อ ไม่เคยใช้ทีนะ ตั๊กก็เลยหยิบมา มันเป็นหน้าตาเหมือน รูป ไข่อย่างนี้นะคะ เป็นเหมือนเอวผู้หญิง <laughs> ประมาณนี้นะคะ แต่ว่าข้างบนเนี่ยจะออกแบบ จะเฉียงๆนิดนึงเนาะ แล้วก็มันนิ่มอยู่นะคะ บางอันของ Primark เนี่ยที่ตั๊กได้ซื้อมาเนี่ยมันแข็งนะ ต่อมานะคะ อันนี้เป็น เอ่อ ฟองน้ำจาก New Look นะคะ อันนี้มีอยู่สองตัวด้วยกันนะคะ คนละสีแต่ว่าน่าจะเหมือนกันนะ New Look เป็นร้านขายเสื้อผ้านะคะ กระเป๋า เอ่อ รองเท้าอะไรเงี้ย เหมือนคล้ายๆ Topshop กับ เอช แอนด์ เอ็ม นะคะ อันนี้ก็เป็นฟองน้ำคล้ายๆ เป็นรูปทรงของ Beauty Blender นะคะ อันนี้สีดำนะ <sighs> อันเนี้ยไม่ค่อยนิ่มสักเท่าไหร่นะคะ เรามาดูสีชมพูกัน แต่เราต้องดูอีกทีนึงว่ามันจะโอเคหรือเปล่า เวลามันถูกเปียกน้ำนะคะ อะไรเงี้ย แต่ว่า อันนี้แข็งมากเลยนะคะ ต่อมานะคะเป็น ฟองน้ำสองอันนะคะ จาก Real Techniques นะคะ Real Techniques นี่ดีมากๆเลยนะคะ อันที่ตั๊กได้หยิบมาอันแรกนะคะ อันนี้คือ Four Miracle Blotting Cushion นะคะ อันนี้เป็น เหมือนทรงเหมือนรูป รูป เอ่อ ฟองน้ำของเขานะคะ ที่มัน เอ่อ เป็นสีส้มอะ ฟองน้ำสีส้มอะ แต่ว่าอันนี้มันจะแบนนะคะ ด้านหนึ่งเป็นสีส้มนะคะ ด้านหนึ่งเป็นสีขาว อันนี้เขาบอกว่า smooth and perfect นะคะ ก็คือแบบน่าจะทำให้ผิวหน้าดูเนียนอะไรเงี้ย แต่ว่าตั๊กจะมาใช้ เอ่อ ตอนที่แบบลองใช้คุชชั่นนะคะ อะไรประมาณนี้เนาะ เพราะว่ามันเหมือนพกพาได้ง่าย แล้วก็ อาจจะไม่ต้องใช้น้ำเพื่อให้มันใหญ่ขึ้นมานะ Real Techniques อีกอันนึงนะคะ เป็นเซตอย่างนี้นะคะ มีอยู่ด้วยกัน เอ่อ สามแบบนะคะ ก็คือฟองน้ำธรรมดาของเขานะคะ มีอยู่สองอัน แล้วก็สีชมพูนี้นะคะ เป็นรูปร่างที่แปลกมากเลย คือเป็น เอ่อ อะไรเอ่ย คือเป็น Miracle Sculpting Sponge นะคะ ไว้สำหรับเอ่อไลท์ไลท์โหนกแก้มหรืออะไรอย่างงี้นะคะ ตามทางฝรั่งนะ ก็สีม่วงอันนี้นะคะ มีอยู่ สาม อันนะ ไว้ใช้สำหรับเอ่อ คอนซีลเลอร์อะไรใต้ตาอะไรอย่างงี้นะคะ เขาเรียกว่า Miracle Mini Eraser Sponge อีกอันนึงของ Real Techniques นะคะ ที่ตั๊กได้หยิบมานะ อันนี้เพิ่งออกมาใหม่เหมือนกัน อันนี้ตั๊กคิดว่าน่าจะเป็น Limited Edition นะคะ Multitech Collection นะคะ แล้วก็รู้สึกเขาจะมีอยู่หลายไซส์เลยนะ เจ้าตัวสีแท่งสีขาวอย่างเงี้ยนะคะ เขาออกมา style เดียวกันหมดเลยนะ แต่ว่ามันคนละไซส์กัน อันนี้ไซส์ เอ็กซ์ แอล นะคะ เอ่อ รู้สึก เอ็กซ์ เอ็กซ์ แอล เนี่ยจะเป็น Kabuki Brush นะคะ ที่เป็นแบบเล็กๆหน่อยนะ แต่ว่าทรงเดียวกันเลยนะคะ แล้วเขาก็มีพวก Eyeshadow เอ่อ brush ด้วยนะคะ ที่จะเล็กกว่านี้แต่ทรงเดียวกันหมดเลยนะ เอาพวกแปรงๆให้หมดเลยก็แล้วกันเนาะ อันนี้เอ่อเป็น น่าจะเป็นแบรนด์ของ Superdrug เองเลยนะคะ อันนี้คือ Flawless เอ่อ Nature นะคะ Powder Brush นะ อันนี้ตักหยิบมาเพราะว่ามันลดราคานะคะ มันไม่มีอะไรมากนะคะ เป็นเหมือนธรรมดา แปรงธรรมดานะคะ ไม่มีโลโก้หรืออะไรนะ เยอะมากเลย ก่อนแรกตักจะทำเป็นโซนๆกันแล้วกันเนาะ ก็เอ่อมาพวกไฮไลท์กันก่อนเนาะ อันนี้นะคะตักได้หยิบมา สาม อัน ไฮไลท์ ไม่พอนะคะ ก็เลยหยิบมา สาม อันนะ มาจาก Makeup Academy นะคะ เป็นไฮไลท์อย่างนี้นะ ตั๊กทุกคนอาจจะเคยเห็นใน Makeup Collection ของตั๊กนะคะ อันนี้คือ Undress Your Skin Shimmer Highlighter นะคะ รู้สึกเขาจะออกมา เอ่อ หกเฉดสีใหม่นะคะ ตั๊กหยิบมาแค่ สาม อันเนาะ เห็นไหมคะ สีแตกต่างกันมากเลยนะ ก็คือเอ่ออันใหม่ล่าสุดนะคะที่เขาออกมาคือสี Peach Diamond นะคะ เป็นเอ่อสีขาวอย่างนี้นะคะ เป็นสีแชมเปญขาว แต่ว่าจะมี Duochrome ที่เป็นออกสีส้มนะ ก็ทุกคนอาจจะเห็นกันนะคะ ว่ามันจะออกเหลืองๆส้มๆนะคะ เนี่ยเวลาโดนแสงนะคะ อันนี้นะคะชื่อสีว่า Gold เอ่อ Scintillation นะคะ เป็นสีทอง ทอง ออกแชมเปญหน่อยนะคะ นี่นะคือสีนี้ เดี๋ยวตั๊กจะมาทำรีวิวให้ทุกคนได้ดูกันอีกทีนึงนะคะ รวมกับอันเก่าที่ตั๊กมีด้วยนะ ก็อย่าลืมกด subscribe ติดตาม อ่า สีสุดท้ายที่ตั๊กได้หยิบมานะคะ คือ Radiant Cashmere นะคะ คือเป็นสีบรอนซ์อย่างนี้นะ คือมันสวยมากเลยนะ คือถ้าเราดูในตลับอย่างนี้ใช่ไหมคะ คือแบบเฮ้ยสีมันเข้มมากเลย แต่พอ swatch ดูแล้วนะคะ มันบางเบามาก แล้วก็ ด้วยสวยเลิศมากอะ ร้อยยี่สิบ บาทเองอะ เนี่ย อันเนี้ยประมาณ ร้อยยี่สิบ บาทต่ออันเองนะคะ คือแบบเฮ้ยถูกมาก แล้วมันก็แบบดีมากเลยนะ ก็เลยหยิบมา สาม สีนะคะ อีก สาม สีที่ตามไม่ได้หยิบมานะคะ คือมันเป็น Duochrome ที่เป็น สีม่วงกับสี สีอะไรอะสีน้ำเงิน เออ ก็เลยไม่ได้หยิบมานะคะ เพราะว่าไม่ใช้นะ ไฮไลท์อีกแล้วนะคะ ไฮไลท์ยังไม่พอนะคะ สามอันไม่พอ ต้องมีอีก อันนี้คือ Model's Own เอ่อ Sculpt and Glow Highlighter Powder นะคะ Illuminate and Define อันนี้ชื่อสีว่า Golden Sand นะคะ สีเบอร์ศูนย์หนึ่ง คือ packaging เขาแบบธรรมดามากเลยนะ แต่ว่ามันดีอย่างหนึ่งคือ มันเป็นแม่เหล็ก เห็นปะ มันเป็นแม่เหล็กอะ เออ คือมันเลิศ แล้วข้างในเขาก็มีกระจกให้ด้วยนะคะ แล้วข้างในนี้ก็อันนี้ออก นี่ เป็นสีออกแชมเปญทองสวยงามมากนะคะ มันเป็นแบบเนื้อที่แบบ โอ้โห วิบวับวิบวับวิบวับมากเลย ก็เลยหยิบมานะคะ แล้วมันลดครึ่งราคาพอดี เพราะปกติอันนี้แพงมากเลยนะ ก็เลย เออ หยิบมานะคะ เพราะมันลดราคา เวลาซื้อออนไลน์แล้วมันลดราคา ก็เลยต้องหยิบมา ต่อมานะคะ มาพูดถึง อายแชโดว์กันบ้างนะ อายแชโดว์ตั๊กก็มีเยอะอยู่พอสมควรนะคะ สองอันนี้มาจาก Miss Sporty นะคะ เอ่อ อันนี้เขาเรียกว่า Studio Color Control Eyeshadow นะคะ เอ่อ สีด้านนี้นะคะ อันนี้คือสี Smoky Brown Eyes นะคะ สี่ศูนย์สาม แล้วอันนี้ก็คือ สี่หนึ่งสี่ นะคะ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ Smoky นะ Packaging แบบ โอเคอยู่นะ แบบเพราะว่าราคามันย่อมเยานะคะ มันไม่ได้แพงอะไรเนาะ ก็เลยหยิบมานะคะ อายแชโดว์ต่อมานะคะ เป็นของ Makeup Academy Professional นะคะ อันนี้เซอร์ไพรส์มาก ถูกมากนะคะ มีสีให้เลือกเยอะมาก แล้วดูมัน ดูเหมือนอะไรคะ ดูเหมือนของ แม็ก มาก แพคเกจิ้งเหมือนของ แม็ก มากเลยนะคะ แต่มันไม่ได้เป็นแม่เหล็กนะ มันเป็นเปิดธรรมดานะคะ Six Shade Palette นะคะ อันนี้ชื่อสี Palette ว่า Matte Soft Suede นะคะ รู้สึกเขาจะมีอยู่ ห้าถึงหก สีด้วยกันนะ แต่ว่าสีอื่นอะมัน out of stock นะคะ ไม่มีขาย ทั้งหมดทั้ง palette นี้นะคะ เป็นเนื้อ matte หมดเลยนะ ตั๊กได้ใช้ไปแล้วนะคะ ดีมากๆนะ เอ่อ ตัวเนื้อแป้งเนี่ยจะออกแบบแข็งๆหน่อย แต่ว่าเกลี่ยดีมาก อันนี้แค่สามปอนด์ห้าสิบเองนะ แล้วแบบเลิศ เลิศจริงๆนะคะ อันนี้มาจาก Maybelline นะคะ The twenty-four Karat Nude นะคะ อันนี้รู้สึกจะเป็น palette ล่าสุดที่เขาได้ออกมานะคะ หน้าตาเป็นอย่างนี้นะคะ เปิดออกมาเป็นอย่างนี้ เขามีแปรงให้นะคะ เอ่อ ก็โอเค สีดีมาก สีแบบสุดยอดมาก เดี๋ยวสวอชให้ดู เดี๋ยวทุกคนจะไม่เข้าใจนะคะ ถ้าใครยังไม่เคยเห็นทีอะไรเงี้ย อาจจะไม่เข้าใจ ไอ้แค่นิดเดียวเองอะ คือดูสีทองนี้สิ สวยงามมาก คือชอบนะคะ palette อันอื่นที่เขาได้ออกมาก่อนเจ้าตัวนี้นะคะ แต่ก็ชอบเหมือนกันนะ ไอตัว Blush Nude กับตัวเอ่อ Neutral Nude อะที่มันเป็นออกมาอันแรกเลยอะคือดีมากๆ ส่วนตัว Rock Nude นะคะ ตักไม่คิดว่าจะไม่ซื้อนะคะ เพราะตักไม่ได้ค่อยแต่งตา smoky เยอะอะไรประมาณนั้นนะคะ แล้วก็ได้ยินข่าวมาว่ามันไม่ค่อยดีเท่ากับตัวอื่นของ Maybelline เขานะ ก็มาจาก Maybelline เหมือนกันนะ อันนี้คือ Color Show Eyeshadow นะคะ อันนี้ชื่อสีว่า อ่า Lustrous Beige นะคะ สีเบอร์ สามสิบสี่ นะ แล้วก็เปิดมา packaging แบบดีไซน์เขาสวยมากเลย อันนี้ตักใช้ไปเยอะแล้วนะ มัน feeling เหมือนคล้ายๆแบบ Laura Geller Baked Highlighter นะคะ ประมาณนั้นนะ สีสวยมากทุกคนอาจจะไม่เห็นมันบางมากเลย มันแบบ แต่ว่ามันแบบมันเห็นวิบวับปะ คือสวยงามมากอะ ต่อมาสุดท้าย Eyeshadow นะคะ รู้สึกน่าจะอันสุดท้าย อันสุดท้าย Eyeshadow นะคะ อันนี้มาจาก Rimmel London นะคะ อันนี้คือ Mono Eyeshadow นะคะ ชื่อสีว่า Millionaire เบอร์ ศูนย์ศูนย์สอง นะคะ หน้าตาอย่างนี้นะ คือสีนี้นะคะเป็นสีน้ำตาลนะ คืออย่างที่ทุกคนเห็นอะเห็นรอยปะ คือมันมี hard pan อะคือแบบมันกากมากเลย แต่สีสวยมากเลยนะคะ แต่พอทาแล้วมันไม่ค่อยดีอะตักเห็นปะ มันแบบกากมากเลยนะคะ ไม่มีความอะไรเลย มัน matte ก็ไม่ matte มันจะหายไปเลยอะเวลาเราเกลี่ยนะคะ อันนี้ตักไม่แนะนำนะคะ ต่อมาเป็น blush on กันแล้วกันเนาะ อันนี้สองอันนี้นะคะ ตักได้มาจาก Makeup Revolution นะคะ ที่เมืองไทยน่าจะมีนะคะ คืออันนี้ถูกมากแล้วดีมากๆ อันนี้คือ Sugar นะคะ แล้วก็อันนี้คือ Love นะคะ คือ Sugar นะคะจะเข้มกว่า Love นิดนึงนะ Love จะออก neutral นะคะ เหมือน blush on ธรรมดา nude nude beige beige เอ่อ Sugar นะคะจะเป็นสีชมพู ชมพูออกอิดๆอะประมาณนี้นะคะ อันนี้คล้ายๆกันนะคะ เป็นแต่ว่าเป็นของ Makeup Academy นะคะ Blusher อันนี้ชื่อว่า Cupcake นะคะ Packaging เหมือนกันไหม เหมือนกันมากเลยนะ แค่สีคนละต่างแล้วก็คนละบริษัทนะคะ ก็เอ่อ Cupcake นะคะ จะเป็นสี nude nude กว่าอันอื่นเลยนะ แต่ว่าอันนี้ก็เนื้อ matte เหมือนกันนะคะ เดะๆเลยอะนี่นะคะ คือดีทั้งสองแบรนด์นะคะ ก็ถ้าหาอีกแบรนด์นึงไม่ได้ก็ไปแบรนด์นึงนะคะ เพราะว่ามันดีเหมือนกัน ต่อมานะคะ เรามาพูดถึงลิปสติกกันบ้างเนาะ ก็มี High End นะคะ อันนี้มาจาก Clinique นะคะ อันนี้เป็นเซตนะ อันนี้ตักไม่แน่ใจว่าเป็นเซตของเมื่อไหร่น่าจะเป็นของวาเลนไทน์นะคะ อันนี้คือ Non-Stop Infinite Mint Pop นะคะ อันนี้เป็นเซตแบบมีอยู่สามอันด้วยกันนะคะ ก็หน้าตาจะเป็นอย่างนี้นะคะ เป็นกล่อง tin ที่สวยงามมาก ข้างในก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ มีลิปสติก mini size นะคะ มันน่ารักกระจิ๋วหลิวมากเลยอะเหมาะสำหรับไปไหนมาไหนนะคะ นี่อันนี้คือสีแดงนะคะ อันนี้ชื่อสีว่า Love Pop นะคะ อีกสีหนึ่งสี ศูนย์หก Rose Pop นะ เป็นสีแดงที่สวยเหมือนกัน ไม่มีกลิ่นนะคะ ก็เดี๋ยวจะมาลองรีวิวให้ทุกคนได้ดูกันเนาะ แล้วอันสุดท้ายนะคะที่อยู่ตรงกลางนะ อันนี้คือ Cake Pop นะคะ สีเบอร์ ศูนย์หนึ่ง เป็นสีชมพูนูดนะคะ น่ารักกระจิ๋วหลิวมากเลย ถ้าใครอยากซื้อให้เพื่อนหรือว่าคนในครอบครัวนะคะ ตอน Holiday เป็นอะไรที่ดีที่สุดนะคะ เพราะว่ามันเป็นเซตให้ทุกคนได้ลองกันเนาะ ต่อมานะคะเป็น เอ่อลิปสติกจาก Drugstore นะคะ อันนี้ออกมาใหม่เลยนะคะ ของ Bourjois นะคะ อันนี้คือคืออะไรเอ่ย คือ Rouge Relax นะคะเอ่อเป็นเหมือน liquid lipstick นะคะ แต่ว่ามันจะเป็นแบบ shiny มากๆ มันจะเหมือนคล้ายๆของ Giorgio Armani อ่า Lip Magnet นะคะ เป็นสิ่งที่ตักทาอยู่ตอนนี้นะคะ ตักจะไม่พูดอะไรมาก เพราะว่าตักจะมาทำรีวิวให้ทุกคนได้ดูกันนะคะ อันสุดท้ายที่ตักได้ซื้อมานะคะ อันนี้มาจาก Clarins นะคะ อันนี้คือ Instant Light Lip Comfort Oil นะคะ Enhance and Nourishes นะคะ อันนี้เบอร์ ศูนย์หนึ่ง นะ เป็นสี Honey นะคะ รู้สึกเขาจะมีอยู่ สาม สีด้วยกันนะคะ คือ packaging มันใหญ่เวอร์มากเลยอะคือดูนะคะ packaging ใหญ่นะคะ ดูตัวนี้นะคะ เห็นไหมมันเล็กมากเลยนะคะ แล้วอะไรอยู่ข้างใน กระดาษ ซึ่งไม่ต้องการนะคะ คือจะ happy มากกว่าถ้าตัวผลิตภัณฑ์ของเขาเนี่ยใหญ่เท่าของกล่องเขานะคะ เพราะว่ามันเปลืองกระดาษมากเลยนะ แล้วก็ผลิตภัณฑ์ได้แค่นิดเดียวเองนะคะ อันนี้เป็นสี Honey นะคะ จะเป็นสีเอ่อเหลืองนะคะ แต่ว่าพอทาแล้วจะเคลียร์นะคะ จะเป็นสี เพราะว่ามันกลบปากเราไม่มิดนะคะ ก็เป็นสีเหลืองนี้นะคะ แล้วเขาก็มีราสเบอร์รี่ที่จะออกสีชมพู แล้วก็มีเชอร์รี่ที่ออกสีแดงนะ ดีมากๆเลยนะคะ มันจะเหมือนแบบทาลิปกลอสมันมันมีเอฟเฟกต์ให้ปากเราชุ่มชื้นมากกว่าลิปกลอสนะคะ มี benefit มากกว่าเยอะเนาะเอ่อสองอันนี้ตักซื้อมาจาก Maybelline นะคะ อันแรกนะเป็นรองพื้นนะคะ อันนี้คือ Maybelline Fit Me Matte and Poreless นะคะ ทุกคนอาจจะเคยเห็นกันนะคะ ก็ตามยูทูบเบอร์ตาม blog อะไรอย่างงี้นะคะ อาจจะเคยเห็นเจ้าตัวนี้ออกมานานแล้วนะคะ ตักเคยมีแล้ว แต่ว่าซื้อสีที่เข้มเกินไปนะคะ ตักก็เลยซื้อสีใหม่มา อันนี้เบอร์เอ่อหนึ่งศูนย์ห้านะคะ Natural Ivory นะคะ อีกอันหนึ่งที่บอกว่ามาจาก Maybelline นะคะ อันนี้ก็ออกมาพร้อมๆกันกับเจ้าตัว Fit Me นะคะ แต่ว่ายังไม่เคยลองใช้ที อันนี้คือเอ่อ Dream Brightening Creamy Concealer นะคะ มันเป็น concealer นะคะ แต่ตักซื้อสีเบอร์ ห้าสิบ Bronze จริงๆแล้วตักซื้อมาเพราะว่าเอามาไว้ contour หน้านะคะ รู้สึกว่าจะเป็นสีที่เข้มที่สุดที่เขามีนะ ก็ยังไม่ได้ลองดูนะคะว่ามันเป็นคอนซีลเลอร์ที่ดีหรือเปล่า หรือว่าเหมาะสมที่จะเป็น shading หรือเปล่านะ ก็เดี๋ยวจะมาดูกันเนาะ เพิ่งไปหยิบมาเมื่อวานนะ อันนี้ตักไม่แน่ใจนะคะว่ามันออกมานานหรือยัง แต่ว่าเพิ่งเห็นนะคะ อันนี้ก็มาจาก Maybelline เหมือนกันนะคะ อันนี้คือ Brow Precise Micro Pencil นะ เป็นที่เขียนคิ้วนะคะ ก็ยังไม่ได้เปิดทีนะ รู้สึกเขาจะมีอยู่ สาม สีนะคะ ตักซื้อสีที่เข้มที่สุดนะ คือสี Deep Brown นะคะ ต่อมานะคะเอ่อสำหรับตานะ อันนี้คือของอะไร Maybelline เหมือนกันนะคะ Master Drama The Nudes เป็นเหมือน Kohl Pencil นะคะ อันนี้คือสี Rose Pearl นะคะ เบอร์ ยี่สิบ นี่นะ คือเป็นแบบ ตักจะมาเขียนตรงเนี้ย ตรงเขาเรียกว่าอะไรอะ ตรงถุงตาเรานะคะ เพื่อแบบให้ดูสว่าง คือสีสวยมาก แล้วก็ดูสว่างมากนะคะ ตักได้ซื้อมาสคาร่ามาสองอันนะคะ เป็นมาสคาร่าที่อยู่ในแบบ top สิบ ของตักเลยนะ อันนี้คือมาจาก Max Factor นะ Masterpiece Glamour Extension นะคะ three in one Volumizing Mascara นะคะ ตักซื้อมาสองสีนะคะ ก็มีสีดำนะคะ แล้วก็ ดำน้ำตาลนะคะ ก็คือสีน้ำตาลนั่นแหละ Max Factor เป็นบริษัทเดียวกันกับ CoverGirl นะคะ แล้วก็ formula เหมือนกันนะคะ แล้วก็แปรงเหมือนกันนะคะ ก็เลย ออชอบมาตั้งแต่แต่ไรแล้ว ถ้าใครแบบอยากลองอะไรของ CoverGirl นะคะ แต่อยู่ในอังกฤษนะ ลองของเอ่อ Max Factor ได้นะคะ เพราะว่าเป็นบริษัทเดียวกันเนาะ สุดท้ายนะคะเอ่อ สกินแคร์เนาะ อันนี้มาจาก LadyKin นะคะ ก็ทุกคนอาจจะเคยเห็นกันแล้วนะคะ อันนี้ตักซื้อมา backup นะคะ ก็คือเป็น LadyKin Vampire Dark Repair Cream นะคะสำหรับ Whitening Anti Wrinkle Effect เพราะว่ามันลดราคาอีกนะคะ ตักก็เลยหยิบมาเพื่อ stock up เอาไว้นะคะ เผื่อราคามันขึ้นสูงไปอีกนะ แต่อันนี้นะคะ ตักยังไม่เคยลองใช้ทีนะ อันนี้เป็น Vampire Dark Repairing Water Mask นะคะ Anti Wrinkle Cream Moisturize Skin and Offer Nutrition นะคะรู้สึกจะบางเบากว่าเจ้าตัวนี้นะ เจ้าตัวนี้ตักทาตอนกลางคืนนะคะ ส่วนเจ้าตัวนี้ตักจะลองทดลองใช้ดูอีกทีหนึ่งเนาะ แล้วว่ามันเป็นยังไง แต่แพคเกจจิ้งเขาน่ารักมากนะคะ มันเหมือนแบบมีชีน มีเหมือนแบบวิบวับวิบวับนิดนึง แล้วก็ข้างในนะคะ เขาก็จะมี อันนี้เป็นขวดแก้วนะคะ ราคาเหมือนกันกับเจ้าตัวนี้นะ เพราะว่ามันลดพร้อมกันตักก็เลยหยิบมานะคะ แล้วเขาก็ มี อะไรอะช้อนที่ตักนะคะมาให้ด้วย วิดีโอนี้นานไหม นานเนาะ ไม่ต้องตอบ ตอบให้ <laughs> ก็ทั้งหมดทั้งวิดีโอนี้ก็มีเท่านี้นะคะ หวังว่าทุกคนจะชอบกัน ก็อย่าลืมกดไลค์ แล้วก็อย่าลืมกด subscribe ติดตามช่องของตักด้วยนะคะ อย่างที่ทุกคนเห็นนะคะ ของในฮอลเนี้ยเยอะมากๆ มีรีวิว มาเยอะมากๆนะคะ ก็ รอติดตามดูด้วยนะ ถ้าใครมีคำถามอะไรนะคะ ก็อย่าลืมคอมเมนต์ข้างล่างนะคะ ตักจะพยายามให้ตอบให้เร็วมากที่สุด ค่อยเจอกันใหม่ในวิดีโอหน้านะคะ บ๊ายบาย